ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสตเจ้าการเตรียมฉลองพระคริสตสมภพนั้นสิ่งที่สำคัญคือการเตรียมใจ คนที่ต้องการที่จะได้รับศีลอภัยบาปก็ต้องไปรับศีลอภัยบาปคนที่มีเรื่องบาดหมางกับคนอื่นก็น่าจะไปคืนดีกันซะ เพราะว่าพระเยซูเจ้าได้นำพระพรของพระบิดาเจ้าสวรรค์มาให้แก่คนที่เปิดใจ เปิดใจที่จะรับนั่นก็คืออยู่ในเงื่อนไขที่ว่าเขานั้นน่ะ รักพระเจ้าและสามารถที่จะอภัยให้คนอื่น พี่น้องครับในวันนี้ พระคัมภีร์ใหม่ได้พูดถึงนางเอลิซาเบธตั้งครรภ์ได้หกเดือนแล้วพระเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์กาเบรียลมายังเมืองหนึ่งที่แคว้นกาลิเล แล้วก็มาทาบทามหญิงคนหนึ่งหญิงคนนั้น ก็ชื่อว่ามาริยา แล้วก็ มาทาบทามขอให้ พระแม่มาริยานั้นยอมรับที่จะเป็นแม่ของพระผู้ไถ่ และเราก็ได้ฟังเสียง ที่มีการคุยกัน คือว่าเทวทูตพูดกับพระแม่ว่ามารีอย่ากลัวเลยท่านเป็นผู้ที่พระเป็นเจ้าโปรดปรานท่านจะตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่งท่านจะตั้งชื่อเขาว่าเยซูเขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่และพระเจ้าสูงสุดจะเรียกเขาเป็นบุตรของพระองค์ พระเจ้าจะประทานที่นั่งของกษัตริย์ดาวิด บรรพบุรุษของท่านให้แก่ท่านท่านจะปกครองราชวงศ์ของตระกูลของยาโคบตลอดไปและพระอาณาจักรของท่านจะไม่สิ้นสุดเลย พระแม่มารีถามทูตสวรรค์ว่าเหตุการณ์นี้เป็นไปได้อย่างไรเพราะข้าพเจ้าตั้งใจที่จะเป็นพรหมจารี ทูตสวรรค์ตอบว่าพระจิตเจ้าทรงเสด็จมาเหนือท่านพระอานุภาพของพระผู้สูงสุดจะปกคลุมท่าน เพราะฉะนั้นบุตรที่จะเกิดมาเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์และรับนามว่าบุตรของพระเจ้า นี่นะครับพี่น้อง นี่คือจุดศูนย์กลางของประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติก็คือวันที่พระเจ้าได้ดำริที่จะให้องค์พระเยซูเจ้ามาบังเกิดจากพระแม่มารียา ตลอดหลาย ปีหลายร้อยปีหลายศตวรรษแล้วที่ นักวาดทั้งหลายเนี่ย จะพยายามอ่านข้อความตอนนี้ให้ซึ้งเสร็จเรียบร้อยก็วาดภาพออกมาให้ตรงกับที่ ที่พวกเขาเข้าใจนะครับ ภาพหนึ่งที่ ลำบากในการวาดนั้นก็คือพระแม่มารียา ได้กล่าวคำว่า ยินดีขอรับ ยินดียินดีเจ้าค่ะ แก่ทูตที่มาทาบทามในนามของพระเป็นเจ้า พระแม่มารียากล่าวว่ายินดีเจ้าข้า หรือว่าโดยขน้อยนั้นน่ะ ด้วยการ สวด บทภาวนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกก็คือ ขอให้น้ำพระทัยของพระองค์เป็นไป ตามที่พระองค์ปรารถนา หรือว่าภาษาละตินก็บอกว่า fiat ซึ่งเป็นคำที่สั้น แต่ว่ามันมีความหมายก็คือขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ไม่ใช่ตามใจของเรา ซึ่ง มันเป็นคำภาวนาที่ มีคุณค่าที่สุดพวกเราลงเอยคำภาวนาทุกครั้งเราจะบอกว่า แล้วแต่พระองค์จะโปรด แล้วแต่พระองค์จะโปรดอันนี้ต่างหากที่ไม่ใช่ว่าเรามาทูซีขอให้ได้ตามใจตนเองแต่เสนอพระองค์แล้วแล้วแต่พระองค์จะโปรด ฉะนั้นคำภาวนาที่แม่พระได้ สวดวันนี้ก็สอน ให้องค์พระเยซูเจ้าที่พระแม่เริ่มตั้งครรภ์นั้น ให้ทำหน้าที่เหมือนกัน และก็ในคำภาวนา ของ พระเยซูเจ้า พระองค์ก็สอนบรรดาศิษย์ของพระองค์ให้ทำตามน้ำพระทัยของพระบิดา และก็เป็นคำภาวนาที่องค์พระเยซูเจ้าเองก็สวดภาวนาด้วยในวันที่พระองค์ กำลังจะเข้าตรีทูตอยู่ที่สวนเจเสมานี เป็นคำภาวนาที่มีคุณค่ามากและพี่น้องก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ทั้งในเวลาที่เรามีความสุขและในเวลาที่เรามีความทุกข์ ขอให้พระแม่มารียาผู้ซึ่ง เป็น วีรสตรี ที่เริ่มต้นในวันนั้นและจนถึงวันนี้ได้ช่วยพวกเราให้ตอบรับ องค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนกับพระแม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng